วันนี้เรามาเล่น อาร์ วี นะครับ ไปซีรีส์ไต่แรงซูพรีม ก็จะเริ่มต้นจากการเล่นไฮยาเตะนะครับ อันนี้เป็น อี พี แรกนะครับทุกคน รอห้องก่อน
ถึงตาคุณแบนแล้ว ตาคุณเลือกแล้ว
เอาเป็นไฮยาเตะนะครับ เพราะว่าไฮยาเตะมันแบกและง่ายดี แล้วก็ตัวมันเก่งด้วย เข้าเกมเลยนะครับ ก็ผมดวลเลนกับลาวิลนะครับ เกมนี้แก้ฟลอเรนติโนชักหน้า แล้วก็น่าจะมี ผมไม่แน่ใจอะแต่มั่นใจคือแก้สองตัวนี้ เมื่อกี้ผมตัดออกไปนะ เพราะไม่ได้มีอะไร
An enemy has been defeated. Dragon and Slayer have appeared.
รับกลับบ้านนี้กัน
Dearly.
ก็เซตที่ผมออกนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลย
Slayer has been defeated.
คือสมัยนี้คนส่วนใหญ่เขาไม่ได้เล่นกรงเล็บเลยนะ แต่ผมว่าออกกรงเล็บมันคุ้มกว่าซิสลิงนะ ผมก็เลยออกกรงเล็บมา ไม่ตายด้วย ชิบหายละ เยี่ยม
Ultimate ยังไม่พร้อม
ได้เวลา ได้เวลาฮีโร่แล้วล่ะ นี่หล่อเลย เขาแบบโคตรจะเก่งเลยอะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวชีตก่อน ไอ้เหี้ยมันติดอีก ชิบหายละ ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้กูเพิ่งเท่ กูตาย ได้นะ มึงเจอกูแน่ ไอ้เหี้ยแล้วกูตายคนเดียวอ่ะ
Thosmila Subishu Zanantachorin.
อ่ะวิ่งไปเร็วๆเลย
Enemy has been defeated.
A thousand blades.
เฮียแต่มันไม่ตายเฉยเอ้า
Defeated an enemy.
กูกูจะเล็งชักหน้านะ
ป้องกันศัตรู
ไม่เป็นโดนลาวิวเฉย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
Makes way.
Enemy has been defeated.
ตัดออกเลยนะเมื่อกี้ไม่ได้มีอะไร เรามีเป็นเกมตีป้อมนะเราต้องตีป้อมต่อไป
Ultimate.
Dearly.
An ally has been defeated.
ตีต่อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมาละ บักฟอร์เรน พอมันมานะเสียงแอดวีมลอยขึ้นมาเลย
Defeated an enemy.
โจเนเนเนจั่วจวงใหญ่สั่งสั่งมีนี่เต็มร้อย ได้เลยจำจู เกมนี้น่าจะชนะชนะง่ายนะ ดูจากการดับตัวละ มามาลาวิวได้เวลาตายของมึงละ
Stronger.
ไอ้เหี้ยแล้วมันไม่ตาย มันไม่ตาย แล้วกูตายแล้วมันไม่ตายสุดยอดเกม ไอ้เหี้ยแม่งเกมแม่งเออชิบหายเลย
Your team has destroyed a tower.
มาจ้าดูทำอะไรไม่ค่อยได้เลย
Your team has destroyed a tower.
เจ๊กกูต้องกูต้องเก็บให้อีกป่ากูไม่ทำหาเลยเลย
Shut down.
พูดถึงป่าป่าก็ตายเลยเฮีย
Through the shadows.
ตีต่อไปนะ เมื่อไหร่มึงจะตายเนี่ย
Ultimate. Dragon has been defeated.
มามามาได้เวลาฮีโร่
Deadlier.
จะตายที่อะไร แตก
Defeated an enemy.
มาดิมาดิ ไอ้เหี้ย
Been defeated.
ทำไมด้วงมาแล้วกูตายตลอดเลยวะ
ขอโทษด้วย
มาจ้าแม่งไม่ตายกูตายเองเหี้ย
Slayer have evolved.
คือพอด้วงมานะแม่งเหล็กเลยอะโอ้ยเน็ตเน็ตกู ทำไมมันปิงจังวะ ไอ้เหี้ยเน็ตเน็ตเน็ต ไอ้เหี้ยเน็ตกูกากชิบหายเลย มึงดูดิ
Ultimate.
ไอ้เหี้ย เน็ต
Has been defeated. Double kill.
โอ้
Triple kill.
เชี่ยมาจ้าแม่งแอคเลยว่ะ คือแบบหล่อไปแล้วไงตอนต้นเกมอ่ะ
Shut down.
แม่งก็ตาย
Your team has destroyed a tower.
ก็เลน โตแบบทำอะไรไม่ได้เลยอะก็เลน
Dominating.
กาก จบจบไปเหอะ
Executed.
ไอ้เหี้ยเน็ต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 ไอ้เหี้ยเน็ต
Destroyed a tower.
เน็ตไอ้เหี้ยเน็ตกู เหี้ยโคตรปิงเลยอะ เออชนะ
You have defeated an enemy.
Victory ว่าจะเก่งเลยอะครับ พวกกระจอกเอ้ย อ่อนว่ะ อีตารังเกียจ อักลี่ พวกแพ้ เอ้ยถ้ามันโหลดนานจังวะ เฮ้ยโหลดเร็วๆหน่อย โอ้ย กว่ามึงจะโหลดเสร็จนะ ก็เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะ สวัสดีครับ